ห้า ข้อควรรู้ก่อนซื้อโน้ตบุ๊ก ASUS zenbook 14 OLED UX สามสี่ศูนย์ห้า เอ็ม เอ มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก็แน่นอนครับสำหรับในเรื่องตัว CPU ก็รุ่นนี้นะครับใช้ตัวใหม่อยู่แล้วนะครับอย่างตัวซีรีส์ Core Ultra นะครับที่มาพร้อมกับการประมวลผลด้าน เอ ไอ ด้วยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว เอ็น พี ยู นะครับที่รองรับนะครับในเรื่องของการประมวลผลด้าน เอ ไอ ต่างๆได้อย่างค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัว CPU รุ่นนี้นะครับก็จะได้เป็นตัว CPU สิบหก Core ยี่สิบสอง Thread นะครับมีในเรื่องของ Core แรงนะครับหรือว่า Performance Core เนี่ยที่หก core นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Efficient Core หรือว่าตัว Core เบาเนี่ยอยู่ที่ แปด Core นะครับก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่นะครับเน้นในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแรงด้านการใช้งานด้วยนะครับสำหรับ CPU ตัวนี้เท่าที่ผมได้ลอง benchmark มานะครับกับตัว ซี พี ยู Z นะครับ Single Core เนี่ยทำคะแนนได้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า คะแนนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Multi Core นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างแรงเลยสำหรับตัว CPU ใน Ultrabook แบบนี้นะครับสองครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น OLED นะครับได้ในเรื่องของค่าสีนะครับที่เป็น ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับก็สามารถใช้งานในเรื่องของกราฟิกอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับสำหรับในเรื่องของตัวหน้าจอของเขานะครับแล้วก็ผ่านในเรื่องของมาตรฐานการถนอมสายตานะครับทั้งจาก TÜV Rheinland นะครับแล้วก็ทั้งจากตัว SGS Eye Care ด้วยนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะสายทำงานกราฟิกนะครับก็ต้องบอกว่าสายที่ทำงานทั่วไปด้วยนะครับงานออฟฟิศแรงต่างเนี่ยคุณก็ยังได้ในเรื่องของจอที่ถนอมสายตาด้วยนะครับสำหรับจอ OLED ของเขานะครับส่วนความละเอียดนะครับก็จะเป็น Full HD อัตราส่วนของหน้าจอก็จะเป็น สิบหกต่อสิบ นะครับก็คือจะได้ความบางของขอบจอทั้งสี่ด้านเลยนะครับสำหรับตัว ASUS Zenbook ตัวนี้นะครับสามครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับที่ผ่านในเรื่องของมาตรฐาน Military Grade นะครับก็คือได้เกรดที่ค่อนข้างสูงนะครับเป็นเกรดกองทัพสหรัฐอะไรประมาณนี้ที่ ASUS เขาเคลมไว้นะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของตัวเครื่องนะครับที่ค่อนข้างบางนะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่จุดเก้า มิลเท่านั้นเองนะครับสำหรับในเรื่องของตัวความบางและก็น้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับเท่าที่ผมได้ลองยกลองแรงต่างดูแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็น Ultrabook ที่ค่อนข้างบางแหละนะครับสำหรับตัว zenbook 14 รุ่นนี้นะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของความ balance หน้าจอด้วยนะครับสามารถใช้นะครับมือข้างเดียวเนี่ยเปิดฝาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับแน่นอนเลยว่า balance ต้องดีอยู่แล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก segment ประมาณนี้นะครับสี่ครับคุณจะได้การ์ดจอที่แรงกว่า gen เก่าหลายเท่านะครับก็คือเขาจะได้เป็นตัว Intel Arc นะครับแน่นอนแหละนะครับ gen ใหม่ที่มาพร้อมกับ CPU Core Ultra เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับการ์ดจอตัวนี้แล้วนะครับยิ่งเป็นตัว Intel Evo ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆในเรื่องของการ์ดจอของเขาก็สำหรับตัวนี้เนี่ยนอกจากเอาไปทำงานกราฟิกต่างๆได้แล้วนะครับงานตัดต่อวิดีโอทั่วไปนะครับที่ได้ความแรงเทียบเท่าการ์ดจอแยกแล้วเนี่ยยังสามารถเอาไปเล่นเกมที่ระดับค่อนข้างสูงได้ด้วยนะครับอย่างที่ผมไปลอง test กับเกม Tomb Raider นะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นเกมใหม่อะไรแต่ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างกินกราฟิกประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือผมลองปรับประมาณที่กลางๆนะครับแล้วก็ลอง benchmark ดูก็จะได้ frame rate เฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่ ร้อย เฟรมเลยทีเดียว ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากนะกับการใช้งานกับโน้ตบุ๊ก Ultrabook แบบนี้นะครับก็ถือว่าการ์ดจอของเขาค่อนข้างแรงนะครับตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการเล่นเกมทั่วไปนะครับแล้วก็ทั้งในเรื่องของการใช้งานด้านกราฟิกเลยทีเดียวครับ ห้า ครับแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดเลยนะครับแบตเตอรี่ของเขาได้เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า วัตต์ hour นะครับแน่นอนแหละว่า ASUS ก็เคลมว่าสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับซึ่งผมได้ลองไป test นะครับกับโปรแกรมแบตเตอรี่มันนะครับที่แบบการ standby อย่างเดียวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้า ชั่วโมงกว่าๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับการ standby ทั่วไป ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ายังไงก็มันก็จะทำงานคู่ขนานไปกับ เอ ไอ ด้วยนะก็ เอ ไอ เขาเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการคำนวณพลังงานต่างๆของตัวเครื่องด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็มองว่าทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นไปอีกนะสำหรับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับก็สรุปกันแบบสั้นๆง่ายๆครับแน่นอนแหละว่าคุณได้ในเรื่องของโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักเบานะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ CPU ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับถือว่าแรงมากเลยนะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับ gen เก่าๆอย่าง ไอ เก้า Gen สิบสาม Series H เนี่ยมาเทียบกับตัวนี้ตัวนี้แรงกว่าด้วยซ้ำนะครับบอกได้เลยว่าแรงกว่า ไอ เก้า Gen สิบสาม นะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับ เอ ไอ ด้วยนะครับถ้าง่ายๆเนี่ยก็คืออาจจะใช้งานได้กับพวก upscaling ภาพนะครับหรือเท่าที่ผมได้ไปลอง test มาเกี่ยวกับการเบลอฉากหลังนะครับกับกล้องเว็บแคมตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้งานตัว เอ็น พี ยู แล้วนะครับซึ่งก็มีผลมากๆเลยกับการใช้งานประเภทนี้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับที่มาพร้อมกับ เอ ไอ นะครับโดยรวมก็คือเป็นโน้ตบุ๊กตัวบางเบาสำหรับคนที่มีงบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ Zenbook คุณก็จะได้ในเรื่องของการรับประกัน สาม ปี On-Site Service ด้วยนะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของการอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มแหละกับราคาของเขากับ segment ที่อยู่ระดับบนๆนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ ห้า ข้อที่ควรรู้นะครับก่อนซื้อ ASUS zenbook 14 OLED UX สามสี่จุดห้า เอ็ม เอ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับส่วนคลิปต่อไปผมจะมีอะไรมาพรีวิวแนะนำนะครับหรือว่ารีวิวเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S-DIMENSION ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ